10 โมงแล้วพี่ฮาร์ปยังไม่ตื่นใช่ไหม
ยังครับ
โดนน้องประจานออกกล้องแล้วพี่ฮาร์ป
มันคือที่ครับกลับ
เห็นแกว่าไปขอนแก่นด้วยไม่ใช่เหรอ
ปริญญาตรีเมื่อวาน
อ๋อครับ
วันก่อนครับ ครับ
มาแล้วนะครับ อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ แล้วก็ช่อง It's GOLF นะครับ ร้านพี่อ้อย COFFEE CHA CAFE นะครับ <laughs>
ดูงงงวยนิดนึงใช่ไหม
พูดชื่อยังไม่จบ
อืม
นึกอยู่ ร้านพี่อ้อยอะไรวะ อะไรประมาณนี้ นึกไม่ออก
งงตัวเองเลย
หอมกลิ่นข้าวนะ เพราะว่าช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวกันนะครับ ร้านพี่อ้อยก็ ติดทุ่งนาด้วยนะ โอ้พี่อ้อยโกโก้คือสีเข้ม
ไม่ค่ะไม่เข้ม
สีเข้มมากเลยนะ
แต่อร่อย
อันนี้เรียก dark โกโก้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าทำคนละแบบ
ไม่ได้ ครับ หอมแรงมากเลย โกโก้แก้วนี้นะ อันนี้คืออะไรครับพี่อ้อย
โอเคค่ะ
ช่วงนี้สังเกตดูพี่อ้อยนี่ ยิ่งหนาวนะครับ ลูกค้าก็ เหมือนจะยิ่งชอบปั่นด้วยนะครับ
อารมณ์ได้อะค่ะ
โอ้ลายสวยมากเลย ซอสข้างแก้วนะ อันนี้พี่อ้อยราดทางในแก้วนะครับไม่ใช่ราดทางนอกนะครับ
เลอะข้างนอก
<laughs> ไม่ใช่ ใครจะไปราดนอกแก้วเนาะ ลูกค้าจะถือยังไงอะพี่อ้อย โอ้โกโก้ อันนี้ลูกค้าสั่งแบบเข้มๆทั้งสองแก้วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สีนี้เข้มปีเลย
ทักเหมือนจะไม่อร่อยเลยนะ
<laughs> อร่อย สายโกโก้ต้องลองนะครับ เขาจะมีความขมไปปลายๆเนาะ
ไม่มี ค่ะ
ขมของโกโก้นะ
ไม่มีนาข้าวให้ดูแล้วเดี๋ยวทุกคน เสียดาย ตื่นเช้ามาจัดร้านเสร็จจะชอบเดินไปดูนาข้าวอะค่ะ
ครับ ถึงฤดูเก็บเกี่ยว
ใช่ ให้ลูกค้าขอ
พี่อ้อยจะปั่นแล้วทำแยกไว้นะ
หวานอีกแก้ว
แยกไว้แบบราดซอสด้านข้างเป็นเมนูปั่น
ค่ะ
ถ้าเป็นเย็นก็จะไม่ได้ราดให้นะ อันนี้จะเพื่อแบบลูกค้าแยกได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หอมมาก
หอมจริง
อันนี้ออเดอร์จากส่งนะคะ
ชาเขียว เข้ากับเสื้อพี่อ้อยนะครับ ชาเขียวเหนียวซับ
เอาแนวซับได้เลยค่ะ
นี่นะครับราคา ร้านพี่อ้อยนี้สามารถยืนดูด้านในก็ได้นะครับ ชาเขียวพี่อ้อยก็จะเริ่มที่ 30 บาทนะครับ ถ้าเป็นเมนูปั่นก็ 35 นะครับ
ชาเขียวเย็นซองโกโก้ปั่นหนึ่ง โกโก้เย็นหนึ่งจัดส่งโรงเรียนนะคะขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนร้านพี่อ้อยนะคะ
นี่นะครับ หน้าร้านพี่อ้อยนะครับ COFFEE CHA CAFE มีสมุดแนะนำเมนูด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆนะครับ เครื่องผสม นี่นะครับ
อยากไปส่งลูกค้าเขา
พี่อ้อยกลับมาทำต่อเลยนะครับ ลูกค้ามาถึงแล้ว ถนนเส้นนี้รถก็วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ยพี่อ้อย
เยอะพอสมควรค่ะ
ถนนโล่งไง
<laughs>
<laughs> ไม่มีใครก็
ใช่ไหม
อัดเอาอัดเอา
เหยียบเอาเหยียบเอาเลยค่ะ
ครับ รอที่ไหนครับพี่อ้อย
สีทองค่ะ
สีทอง
30ค่ะ
เอา นี่นายชาไม่เอา เอาตังค์มาซื้อแต่น้ำแล้วค่อยมากับป๊าป๊า
อยากได้นม
มา มา
ท้าทายมากเลย
เอาชาเย็นกับชาเขียวค่ะ
อ่า
ห้ามเกินนะ
อุตส่าห์ย่องแม่ค้าเลยสิบ่ได้กินขนม
กำไร กำไรไปหมด ได้เดียว
เมื่อคืนทำเองเหรอคะร้านลูกชิ้นใช่ไหมของเพื่อน
เพื่อนค่ะไปช่วยเพื่อนตัวเองไม่ได้ลงทุนหรอกไปช่วยเพื่อนเฉยๆ ช่วยเพื่อน ชามานั่งนี่ถ่ายรูปเร็ว เป็นเท่า
อันนี้เป็น6 7 8 9เป็น90ค่ะ
เมื่อวานลูกชายก็ปล้นตังไป200จะหยิบมา ไม่มีแล้ว แม่ทีหลังมันมีลูกไม่พร้อมนะ เป็นกำลังใจ ได้ตังค์เยอะมาก
แม่โตมาเดี๋ยวเขาก็หาคืน
โอ้โหค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนนี้ดูไบรท์ๆทั้งนั้นเลย น่าจะเก่งเลยแหละโตมา มีชาเขียวกับชาเย็นนะจ๊ะ
90 มาถ่ายรูปพี่ก่อนเร็วๆ
ครับ
อร่อยนะ ทำดีๆถ้าได้ขนมแล้วห้ามอืดอาด
น้องน่ารักมาก
อืม
ตากล้องถ่ายน้องออกยูทูบหน่อย ได้อยู่มั้งแวบๆ
รอเดี๋ยวรอนะ มันก็บอกว่า ใจให้มา เอออันนี้ถ้าแม่แต่งหน้าเองหน้าสิวจัง
ชาเขียวกับชาเย็นนะคะ
อืม ไปข้างหลัง พี่นาทำสวยนะพี่จ๋า
อืม
มันเป็นสีแดง
โอเค เรียบร้อยค่ะ
อ่ะถือเฉยๆท่าน นี่นายยิ้มเลิกสดใสหน่อย
ปาปารัสซี่ไปแล้วตอนนี้
เมื่อกี้น้องน่ารักมากเลยครับพี่อ้อย
น่ารักลูกค้าประจำนะ
พรีเซนเตอร์ตัวน้อย
ใช่ อุดหนุนกันมายาวนานมาก
พี่ฟ้านะ
ฝน
พี่ฝนเหรอ จำชื่อลูกค้าไว้พี่อ้อยไม่ได้
เบิ่งว่าเด้อพี่น้องจะซื้อฝนเป็นฟ้าแล้ว
<laughs>
ลูกสาวก็ชื่อน่ารักน้องนินานิชานะคะ
อืม
น้องนินานิชา
นี่แหละครับน้องนินาแล้วก็น้องนิชาที่
ใช่
หลายๆคนได้ยินเสียง
น่ารัก
อ่า ก็จะมีแบบเป็นช่วงที่น้องมาก็จะได้ยินเสียงเยี่ยวเจ้าเยี่ยวเจ้านะครับ
คุณแม่ชอบแต่งตัวถ่ายรูปนะคะ
ครับ
งั้น มานี่คือชุดน่ารักตลอดนะคะ
โปรโมทร้านให้พี่อ้อยด้วยนะฮะถ่ายลงเฟซบุ๊ก
ต้องว้าวตลอดเลย ใช่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
คุณด้วยนะครับ
ที่พาน้องๆ มาถึงปุ๊บนี่เสียงมาก่อนเลย
<laughs>
ทักทายไหมคะ เสียงดังกังวานเจี้ยวจ้าวเลย เสียงเหมือนไอ้นี่จะหมด
เสียงแห้งเลยพี่อ้อย
ใช่ค่ะเสียงเหมือนไอ้ เสียงเหมือนน้ำจะหมด แต่พี่อ้อยต้องเติมน้ำ
อ๋อเสียงเครื่องนั้น พี่อ้อยต้อง ได้เติมน้ำอีกแล้วนะครับ เครื่องทำกาแฟสด เบิ้ลสองเลยใช่ไหม ต้องหลบมุมพี่อ้อยหน่อยนะครับเดี๋ยวจะโดนแทงศอกนะครับ
ไม่ค่อยเล็งเท่าไหร่นะ ตอนแรกว่าจะ
เสียงเครื่องปั่นพี่อ้อยคือคำรามหนักแท้
ถ้ามีพื้นที่พี่อ้อยจะเอาตู้ครอบ เก็บเสียงมานะคะ แต่ก็พูดราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ ตู้ครอบ มันจะมีตู้ครอบเก็บเสียงอะค่ะ ตู้ครอบอะคริลิก
เครื่องปั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เก็บเสียงเครื่องปั่น
อ๋อ ไม่ต้องเก็บแล้วพี่อ้อย
<laughs>
เอาแบบนี้แหละ
มันต้องดังใช่ไหม
<laughs> ใช่
แหม
จะได้เพื่อนบ้านจะได้รู้ว่าร้านพี่อ้อยนะ
ก็สงสารเพื่อนบ้านอยู่นะ
<laughs> เด็กๆนี่นอนไม่ได้เลยนะครับแถวนี้ แต่ถ้าคิดเป็นการดีก็ให้ เพื่อนบ้านได้รู้ว่าร้านพี่อ้อยเปิดแล้วนะครับ
รู้แล้วเพื่อนบ้านบอก เรานอนตื่นนี่สะเดิดเลยนะคะ เรานอนอยู่นี่สะเดิดเลยทีเดียว
วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับลม
ใช่ค่ะ
เย็นๆเอื่อยๆดีนะครับหนาวๆด้วย
เก็บ
อากาศน่าจะ20ต้นๆนะครับ20องศา
อายุเหรอคะ
อายุตากล้องนะครับ
<laughs>
<laughs> พี่อ้อยอุ้ยเลย
สะดุ้งนะคะสะดุ้งแรง
อันนี้เป็นออเดอร์เดียวกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลูกค้ามารับ
อันนี้คือแบบไม่ได้ ฉายภาพซ้ำนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ใหม่นะครับ
เริ่มใหม่นะคะทุกคน
ช่วงนี้พี่อ้อย ชา ลุยหนักมากเลย ช่วงนี้ชาเขียวพี่อ้อยนี่สีเข้มด้วยนะครับ แล้วก็
นะคะ
ลูกค้าชอบเป็นเมนูปั่นกินโต้ลมหนาวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ เบอร์โทรนะครับร้านพี่อ้อย